แพะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ว่า ซุน เป็นสัตว์ซนถ้าว่าคุณเจ้าของที่เลี้ยงนั้น ไม่มีความอดทน ถ้าพูดภาษาศาสนาว่าไม่มีความโซบานะครับ เรารู้สึกจะเลี้ยงไม่ได้ นะครับ ถึงที่เลี้ยงเราเลี้ยงตามวิถีชีวิตของของมุสลิมครับ วิถีของชีวิตของมุสลิม คือมุสลิมนี่เลี้ยง ถ้าหากว่าเราได้ไปสี่สิบตัวครบรอบปีเราต้องจ่ายซะกาตบริจาคทานไปหนึ่งตัว เพราะฉะนั้น การเลี้ยงแพะนี้มันเป็นตามสุนนะห์ตามแนวทางของพระศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ เพราะฉะนั้นคนที่เลี้ยงแพะนั้นเป็นคนที่มีความ เจริญนะครับเราเราได้ทำตามหลักการของศาสนาด้วยครับ
บนพื้นที่กว่าสามไร่ที่นี่คือคอกแพะเชิงพาณิชย์ศูนย์เรียนรู้ด้านปศุสัตว์ที่ตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้านปากปิงตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลที่นี่มีเพียงโรงเรือนเล็กๆแต่บ่อยครั้งมีชาวบ้านจากในพื้นที่และนอกพื้นที่เดินทางมาเพื่อรับเอาหงความรู้ในวิธีการปศุสัตว์จากที่นี่โดยมีเกษตรกรมากด้วยประสบการณ์และประสบความสำเร็จสูงสุดของอำเภอละงูวัยหกสิบสามปีที่ชื่อนายเหลด หรันเต๊ะหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบังเลดเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ
ผมเลี้ยงแพะตอนนี้มีอยู่ เจ็ดสิบเก้าตัวมันเป็นอยู่สองสามสายพันธุ์ พื้นเมืองซาแนนเอ็งโกนูเบียน นะครับแล้วฟันบอตรงนี้นั้นตอนนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ไปแล้วเพราะว่า พี่น้องเกษตรกรหลายจังหวัดนะครับมาศึกษาดูงานนะแต่ว่าเขามาศึกษาดูงานเขาได้จากเรามั่งเราได้จากเขามั่งเป็นเหล็กเป็นการแลกเปลี่ยนครับที่ที่มาที่นี้นะครับก็คือว่า จังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ต สุไหงโกลกแล้วก็ตั้งประเทศด้วยกับอินโดนีเซียแล้วก็ มูลนิธิเมฟ้าหลวงเชียงรายก็มา
บังเลดใช้เวลากว่าสี่สิบปีสั่งสมความรู้และแนวทางปฏิบัติในการปศุสัตว์ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงโดยนำหลักการเลี้ยงปศุสัตว์สมัยใหม่รวมกับวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่และแนวทางแห่งความพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเน้นความเรียบง่ายประหยัดแต่ให้ผลประโยชน์สูงสุดเพื่อพัฒนาต่อยอดให้ตนเองและชาวบ้านมีความยั่งยืนในอาชีพการปศุสัตว์โดยเฉพาะการเลี้ยงแพะ
สำหรับผมนะผมมีความมั่นใจเลยแล้วก็พอใจมากครับ แล้วก็ลูกได้เรียนนะครับผมก็ได้เลี้ยงครอบครัวมาจนมีความ สุขด้วยการเลี้ยงแพะของผมรายได้ผมว่าเป็นรายได้ที่ว่าพอสมควรรวมแล้วแพะที่ได้ขายประมาณเจ็ดสิบตัวต่อต่อรอบ เจ็ดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดกำสองเส้นว่าไปแล้ว
ชาวบ้านที่ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้จากที่นี้นั้นไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวซึ่งเป็นความตั้งใจของเกษตรกรมากด้วยประสบการณ์ผู้นี้ที่ต้องการให้ความรู้เกี่ยวกับการปศุสัตว์ที่ตนได้เรียนรู้และดำเนินงานมาด้วยดีแก่ชาวบ้านที่สนใจให้มากที่สุดจนเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากเจ้าหน้าที่และเพื่อนเกษตรกรให้เป็นแกนนำในการจัดตั้งชมรมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะของจังหวัดสตูลนอกจากนี้ได้เชื่อมโยงกับศูนย์เรียนรู้ด้านปศุสัตว์ต่างๆอาทิด้านปศุสัตว์อินทรีย์ด้านการทำอาหารเสริมด้านการพัฒนาแพะขุนและด้านการจ่ายพืชสมุนไพรเป็นต้น ทุกวันบังเลศจะปฏิบัติงานอย่างแข่งขันตัดหญ้าปลูกพืชอาหารสัตว์ดูแลให้อาหารสัตว์เลี้ยงเก็บผลผลิตทางการเกษตรรวมรับประทานอาหารกับครอบครัวใช้ชีวิตตามวิถีอิสลามอย่างเคร่งครัดแต่ในยามว่างบังเลศมักเดินทางไปพูดคุยแนะนำและแลกเปลี่ยนการเลี้ยงปศุสัตว์กับเพื่อนบ้านหรือผู้ที่สนใจบ่อยครั้งที่เกษตรกรดีเด่นผู้นี้ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆรวมกับหน่วยงานราชการหรือองค์กรอื่นๆรวมทั้งมีส่วนรวมในการพัฒนาท้องถิ่น
ซึ่งทีนี้ผมเขาก็รู้จักมาประเบื้องถึงทีนี้เขาก็เชิญให้ผมวิทยากรให้เราผมไปได้ในด้านนี้แหละ พูดคุยในเรื่องการเลี้ยงสัตว์นี้ตั้งแต่ ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดคือประสานงานที่ต่อราชการนะครับสร้างความสุขกำจัดทุกข์ให้กับลูกบ้านนะครับ ผมได้รับเป็นผู้ใหญ่บ้านดีเด่นของอำเภอละงูครับ
ด้วยความที่เป็นคนตั้งใจจริงใจและใส่ใจในงานปศุสัตว์บังเลศจึงเป็นที่ชื่นชมของชาวบ้านตลอดจนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆจนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายเลศรันเตะหรือบังเลศได้รับการเลือกจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสตูลให้เป็นเกษตรกรดีเด่นของจังหวัดสตูลในสาขาอาชีพเลี้ยงสัตว์
ผมก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจมาก เนื่องจากว่าเราเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแต่ได้มีโอกาสนะครับได้เลือกเข้าไปได้เป็น เกษตรกรดีเด่นของจังหวัดนะครับ ที่ความภูมิใจผมก็ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือ เกษตรกรพี่น้องนะครับหลายๆเรื่องหลายๆด้านนะครับ
จากประสบการณ์ในงานเกษตรกรรมและงานปศุสัตว์ที่สั่งสมมาเป็นเวลานานกว่าสี่สิบปีแล้วทุกวันนี้บังเลศยังคงค้นคว้าหาความรู้ความสามารถเพิ่มเติมให้ตนเองและเผยแพร่ให้กับเพื่อนบ้านอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าเป็นการฝึกอบรมศึกษาดูงานตามสถานที่ต่างๆเฝ้ามองข่าวสารจากสื่อดาวเทียมหรือรวมออกพื้นที่กับหน่วยงานราชการต่างๆในบางครั้งบังเลศยังเสนอแนวคิดแนวทางปฏิบัติที่สร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพแก่เจ้าหน้าที่และเพื่อนเกษตรกรด้วยกัน
เราใช้แบบสมุนไพรเนี่ยแบบน้ำมักมังนะครับถ้าหากว่าแผลไม่ค่อยกินยาเบื่อเบื่อยาเบื่อ อาหารมันนี่นะครับเราก็ใช้น้ำมักให้แพะได้กินแต่ถ้าแพะเป็นแผลเป็นอะไรปะนี่เราก็ใช้สมุนไพรแบบนี้นะครับถ้าบ้านเราก็เรียกว่าซับปลุกนะครับเอามาตำตำใส่แผล หรือว่าใบกรุดนี่ครับเราตำตำใส่แผลนะครับถ้าหากว่าแผลพุ่งขึ้นไรปะนี่ก็เราใช้น้ำมันน้ำมันพืชมั่งอะไรมั่งปะนี่นั่นแหละคือเราใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับ
แต่หลายปีมานี้บังเลดได้เฝ้ามองถึงความเปลี่ยนแปลงของสังคมรอบๆตัวบางปัญหาบังเลดสามารถแก้ไขได้แต่หลายปัญหาก็ยากเกินความสามารถหนึ่งในหลายปัญหานั้นคือการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ว่าเป็นเหตุอุทกภัยหรือภัยแล้งเป็นต้นเกษตรกรมากด้วยประสบการณ์ได้ตระหนักถึงความจริงข้อนี้เขาจึงเป็นแกนนำร่วมกับเยาวชนและชาวบ้านในการร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คือมูลแผลขี้แผลนี้คล้ายๆว่าเราใส่ซอบใส่ซอบนะครับเราเอาไปใช้ในส่วนผักของเรา ส่วนปาล์ม ส่วนหญ้าของเราหญ้าครับที่ปลูกให้แผลนะเราเอาใช้นี่แหละ แล้วส่วนที่เหลือเราก็เอาไปขายครับเอาไปขาย ซึ่งที่นี่คอกสะอาด จะไม่มีกลิ่นอับนะครับ แล้วแผลก็จะไม่เป็นรูปสร้างสิ่งแวดล้อมให้มันบายๆครับ
วันนี้นายเลดรันเทหรือบังเลดยังคงทุ่มเทและให้ความสำคัญกับงานการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการปศุสัตว์งานที่เขารักต่อไป และทุกครั้งบังเลดจะมีความสุขเสมอเมื่อได้เห็นองค์ความรู้ที่เขาได้มอบให้แก่ชาวบ้านเพื่อนเกษตรกรได้บรรลุตามเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้ไม่ว่าอนาคตเบื้องหน้าจะเป็นเช่นไรวันนี้เกษตรกรดีเด่นของจังหวัดสตูลนายเลดรันเตยังคงเดินหน้าไปบนแนวทางที่เขาวาดหวังและตั้งใจไว้
คือผมเป็นคนที่ว่าพูดง่ายๆไม่ไม่ชอบอยู่กับที่ ชอบศึกษาชอบเลี้ยงสัตว์ชอบศึกษาเกี่ยวกับ กิริยาของสัตว์การใช้ยานะการใช้ยาแบบสมุนไพรเราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆถามคนผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่นะครับศึกษาไปเรื่อยๆนะครับอย่าอยู่กับที่ ซึ่งที่นี่ในการเลี้ยงแพะมันก็จะรื่นไปข้างหน้าครับ
คนเยี่ยงนี้คือคน ที่มีตัวตนเป็นคุณค่า ต่อโลกเราในวันนี้ ต่อโลกเธอในวันหน้า เป็นพิมพ์เขียวต้นแบบที่สังคมปรารถนาเป็นความหมายที่ฝูงชนดำรงตรงด้วยศรัทธาคนเยี่ยงนี้เกิดมาไม่สักแต่ว่าเป็นคน
ในการเลี้ยงสัตว์นี่หนึ่งเราจะต้องมีความขยันอดทนนะครับพยายามฟันฝ่าอุปสรรคให้พ้นไปได้ครับแต่ถ้าหากว่าเราไปครึ่งกึ่งกลางๆเราก็ยอมซะแล้วนะครับ เราก็ต้องแพ้ไปในมุงแล้วครับแต่ถ้าหากว่าเราพยายามฟันฝ่าอุปสรรคให้พ้นไปอย่างนั้นมันก็ไปได้ครับ
คนคนคน